กราบสวัสดีท่านผู้ชมครับ อ่า Chilindo ชิ้นที่สาม กล่องที่สาม เผลอแกะกล่องไปละ ก็มาเปิดเลยแล้วกัน อันนี้สั่งมาน้อย สี่ชิ้น อ่า ได้ถุงยางไหมอะ รู้สึกถุงยางจะสิบบาท อันนี้ไม่บอกราคาเว้ย อ่า ได้แบตเตอรี่สองระบบมา ระบบไฟฟ้ากับแบบแบต คือใช้ได้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็แบต แล้วก็หมอนอิงพิมพ์ลายเป็นปุ่มเป็นข้อความ แล้วก็น้ำยาลบขีดข่วน อันนี้ก็ได้สิบบาทมั้ง อ่า เดี๋ยวแบตเตอรี่ไว้สุดท้ายนะ นี่อันนี้แบตเตอรี่ นี่น้ำยาลบ <coughs> รอยขีดข่วนของรถ อ่า ถุงยาง ได้ <laughs> มาอีกแล้ว อ่า เดี๋ยวโชว์หมอนก่อน ว่าลักษณะจะเป็นยังไง หมอนได้มาร้อยหนึ่ง ปุ่มข้อความมีเลขสี่ด้วย เดี๋ยวต้องเอาไปซักก่อน นิ่มดี <coughs> อ่า มา มันมีรอยแกะอยู่แล้วอ่ะ ไอ้แบตเตอรี่น่ะ อะไรวะ มาดูกัน มาดูกัน มีโอ้อันทีเดียวนะ อันไม่ใหญ่มากแบบพกพาได้สบายแหละ ร้อยหนึ่งเหมือนกัน โนวา อันนี้น่าเป็นที่ชาร์จแบตกับสายไฟ <coughs> อันนี้ที่ปัด มีแค่นี้เหรอ โอ้ มีหัวมาให้แล้วเหรอ นี่หัวอะไรเนี่ย หรือว่าไม่ใช่วะ อ๋อ ใช่ เป็นหัวของอะไรวะ อืม มีน้ำมันแล้วอ่ะ อันนี้เป็นน้ำมันเคลือบมา นี่หัวเบอร์อะไรวะเนี่ย มีบอกวะ ไม่เป็น ศูนย์จุดสาม อ่ะ เดี๋ยวลองใส่ของชาวบ้านดูว่าใช้ได้ไหม มันแลเล็กกว่า เหมือนจะใช้ไม่ได้ฮะ ได้ปะวะ ได้เหมือนกันแต่ว่าน่าจะหลุดนะ เนี่ย ของอันนี้ของแบบปกติ มันอันใหญ่กว่าปกติ มันลองดู เอ้ย ใช้ได้อ่ะ คมใช้ได้อยู่นะ เฮ้ย หัวแว่งวะ เพิ่งตัดผมไปเดี๋ยวดูอ่ะ อือหือ บางทีก็ลองจริงเกิน โอเค ไม่แหว่ง อ่ะ พอละ ครั้งนี้คลิปสั้นๆง่ายๆ ได้ใจความ อ่า ของเขาดีนะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามีอะไรมั่ง มี โอ้ เป็นถ่านชาร์จ ถ่านก้อนเดียว หกร้อย มิลลิแอม หกร้อย แอมป์ป่ะวะ เขาเรียกมิลลิแอมป์ป่ะวะ โอ้ย เซ็งเป็ดเลยถ่านชาร์จเหรอ อ๋อ หรือว่ามันใช้เฉพาะแบบถ่านกับแบบสาย ไม่เกี่ยวกับชาร์จใช่ไหม แต่ถ้ามีถ่านชาร์จก็จะดีมากเลย ไหนดูดิ เออ น่าจะเป็นถ่านชาร์จนะ อ่ะ โอเค คลิปนี้สั้นๆง่ายๆ ได้ใจความ อ่ะ สามรอบ อันนี้สั่งไปวันเสาร์ ได้วันอังคาร โอเค ก็ถือว่าได้เร็วอยู่ เพราะว่าติดช่วงในหลวงด้วย ในหลวงสวรรคต ก็เลยคงมีปัญหาเล็กน้อยหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับ คลิปนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับอ่า หัวร้อน เพิ่งคิดขึ้นได้ว่า จะเอาถุงยางไปทำอะไรดี ก็คือคิดได้ตอนหลังกฐินแล้วแหละ ว่าเวลาฝนตกอ่ะ เราควรจะเอาอะไรหากัน เราควรหาอะไรกันโทรศัพท์ดี ก็เนี่ย ถุงยางเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะใส่ถุงยาง เอ้ย เราจะเอาโทรศัพท์เนี่ย ใส่เข้าไปในถุงยาง แล้วเดี๋ยวจะลองจุ่ม ในกะละมังนี้ดู ว่ามันจะกันน้ำได้ไหม อุ๊ย หก อุ๊ย อ่ะ ใส่กันเลย อันนี้ล้างแล้ว ใช้ครีมอาบน้ำล้างแล้ว ไม่งั้นมันจะเปื้อน ยัดเข้าไป ค่อยๆยัด อ้าว เรียบร้อย ขาดเลย มันทำไงให้ไม่ขาดได้มั้งวะ หรือเป็นเพราะมัน เพราะว่าล้างไปแล้วว่ามันเลยขาด มันอาจจะเป็นเพราะแห้งก็ได้นะ มันเลยขาดอะ ทำไงดีวะ ตอนแรกว่าจะใส่สองอันใส่ใส่ได้แค่อันเดียวแล้วอะ ได้แล้วได้แล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเอ้า สงสัยมันแห้งแล้วอะ เก็บไว้นานเกินไง เพิ่งมานึกออก ยังไงดีวะ ขาดแน่เลยอะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ประมูลได้มาอีกเดี๋ยวจะมาลองทำดีกว่าแบบยังยังไม่ล้างอ่ะ อ่ะเดี๋ยวลองมือไปก่อนถ้ามือได้โทรศัพท์ก็ต้องได้ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันคมก็ได้นะขอบขอบอ่ะมันก็เลยแล้วมันมันไม่ลื่นด้วยไง มันก็เลยทำให้ขาด เราต้องสำเร็จอันนี้ต้องสำเร็จ เอ้ยใช้ได้นี่ไง ฮ่าฮ่า เดี๋ยวคิดท่าสวยๆไว้ถ่ายรูปเป็นหน้าปกก่อน เดี๋ยว ลองกันน้ำดู อืม เข้าป่าวะ อึ๊บ โอ้จะหกจะหก อืม เย็นอะ แต่ไม่เปียก หรือเปล่า เออตอนนี้ยังไม่รู้สึกเปียกนะแต่มันเย็น อ่า อ่ะถอดดูกันว่ามัน กันไหม <laughs> เดี๋ยวเช็ดก่อน อ้ายแห้งแห้ง เดี๋ยวนี้ไม่มีไม่มีเห็นไหม เดี๋ยว auto focus ก่อน โอ้ยเหงื่อออก ไม่ได้เปิดแอร์ เออ ช่างมัน เออ อ่ะ ใช้ได้ สำเร็จรู้เรื่องไปได้ดี วันหลังซื้อมาแล้วเก็บไว้ในซองดีกว่า ไม่งั้นโดนน้ำแล้วมันจะเสีย โอเค เอ๊ะ หรือถ้ามันไม่ขาดเดี๋ยวจะลองเอาโทรศัพท์นี้ใส่ดูแล้วผูก แล้วเดี๋ยวลองไปใช้ในห้องน้ำดู เห็นไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวใส่ถุงยางไว้กับโทรศัพท์ละ เดี๋ยวจะมาลองดูว่า มันจะขุ่นไหมเนี่ย เวลาถ่ายในน้ำเนี่ย มันน่าจะขุ่นนะ เออ อ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เดี๋ยวขาด อ่ะ เรียบร้อยขาดไปแล้วหนึ่งดอก งั้นเรามาลองแค่ว่า มันจะทัชสกรีนได้ไหมดีกว่า เพราะว่าถ้าซื้อใหม่มันคงไม่ขาดแล้วล่ะ ตอนนี้ไปล้างมันมันเลยแห้ง จริงๆโทรศัพท์มันใหญ่ไปเนี่ย อ่ะ เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวมาดูดีกว่ามันทัชสกรีนได้ไหม เออ ก็ได้นะ ขุ่นจริงด้วยอ่ะ เออ ขุ่นหน่อยนึงอ่ะ มันจะไม่ใส แต่มันก็ยังพอถ่ายได้อยู่ นี่ไง อ่ะ เดี๋ยวอัดวิดีโอให้ดูดีกว่า ว่ามันขุ่นประมาณไหน อ่า ปิดแฟลช อ่า ปิดแฟลช เนี่ยมันขุ่นอยู่นะ ขาดหมดเลยอ่ะสามเส้นไปล้างมันมันเลยขาดวันหลัง เดี๋ยวคราวหลังไม่ล้างละ เนี่ยขาดหมดเลย โอเค การทดสอบถุงยางรอบนี้ก็ จบลงไปได้ไม่สวยนะ เพราะว่า รู้เท่าไม่ถึงการ ผมจะไม่ทำอีกแล้วกับการล้างถุงยาง เพราะว่ากลัวโทรศัพท์เปื้อน อ่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้า จะมา เอาถุงยาง อ่า ทำใส่โทรศัพท์ให้ดู แต่ว่าคงไม่ไม่ประมูลแล้ว เดี๋ยวหาของฟรีเอา โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย